ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็จะมาเว้าเรื่อง โรค lumpy skin หรือโรคผิวหนังผุพองในงัวนะครับ จากตุ่มน้ำเหลืองมันอักเสบครับเป็นตุ่มขึ้นมาครับ คือการนำของพวกแมลงครับยุงแมลงดูดเลือดแมลงวันจั่งซี้ครับ ตัวที่เป็นอยู่นี่ที่เอามาฉีดยาเดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปให้เบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใดก็ อาการก็ดีขึ้นแล้วครับก็กินยาได้ครับ ตุ่มก็ยุบลงแล้วครับ ก็ฝาก หมู่ๆทั้งหลายครับเพื่อนๆที่เลี้ยงงัวครับเดี๋ยวนี้ก็หลายๆฟาร์มก็ปิด ปิดฟาร์มกันแล้วครับบ่ให้เคลื่อนย้ายแล้วก็ มีประกาศตามตลาดนัดก็คงจะปิดกันเบิดแล้วล่ะครับ มันก็ระบาดอย่างรุนแรงเพราะว่ามันก็มีตัวตายงัวที่ตายก็มีหลายครับหมู่บ้าน ข้างเคียงก็มีตัวตายไปครับ เราก็เฝ้าระวังนะครับถ้ามีตุ่มตุ่มขึ้นมาครับไปเบิ่งครับมันมีตุ่มขึ้นมาบ่ครับมันจะตุ่มตุ่มสองตุ่มสามตุ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ งัวสิเป็นไข้ครับซึมบ่กินหญ้า เราก็ต้องฟ้าวโทรเอาหมอปศุสัตว์เพิ่นออกมาเบิ่งครับมา ยังว่าวัคซีนก็ยังบ่มีในไทยครับวัคซีนที่ฉีดป้องกันโดยตรงมันก็ยังบ่มีก็ต้องรักษาไปตามอาการก่อนครับ ก็ฝากหมู่ๆทุกคนครับก็ มันระบาดรุนแรงเลยครับทุกมื้อนี้ไผก็เว้าถึงแต่เรื่องนี้ครับพวกมีงัวมีควายครับก็ อาการก็ แต่ละตัวที่เป็นถ้าบ่ฟ้าวนี่ก็หนักครับตัวน้อยตัวใหญ่ก็เป็นคือกันเบิดครับแต่ว่าตัวน้อยนี่มันก็มีโอกาสตายไวกว่าตัวใหญ่ครับถ้ามันได้เป็นหลายๆครับ แต่ตัวอยู่นี่ก็ดีขึ้นแล้วครับ ก็บ่มีหยังหลายครับก็ฝากเบิ่ง ดูแลความสะอาดในคอกเจ้าของครับ อย่าให้มียุงมีแมงหลายๆเราก็มีไฟไล่นำครับแล้วก็ บริเวณคอกก็เฮ็ดให้ โล่งสะอาดครับมันจะบ่ได้มีแมงมาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาฝากไว้ส่ำนี้แหละครับก็มาบอกพ่อแม่พี่น้องที่เลี้ยงงัวมีงัวมีควายครับให้เฝ้าระวังอย่างดีครับมันยังระบาดยังบ่หายครับ วัคซีนป้องกันก็ยังบ่มีก็รักษาไปตามอาการครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวเพื่อมีคลิปใหม่ๆเสนอมีประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาต่อไปครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ